ทูช็อปสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเลือกซื้อสินค้าในเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ดิฉันวาสนาเป็นพนักงานประจำร้านทูช็อปในเซเว่นอีเลฟเว่นชุมชนบ้านกรดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะ สำหรับวันนี้นะคะจะอธิบายเรื่องอินเทอร์เน็ตบ้านหรือ Trueonline นั่นเองค่ะ สำหรับ Trueonline ตอนนี้นะคะ ถือว่าสุดยอดอินเทอร์เน็ตบ้านก็ว่าได้ค่ะ อัปโหลดและดาวน์โหลดอยู่ที่ 1,000 กิกะบิตเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนชอบเล่นเกม ดูหนัง 4K สำหรับ True Gigatech ตัวนี้นะคะ รองรับดูหนัง 4K ได้เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญเราเตอร์ตัวนี้เป็นเราเตอร์ 6 เสาค่ะ หรือรุ่นที่เรียกว่า Gigatech Fiber นั่นเองค่ะ 6 เสาแต่ละเสาลูกค้าจะได้รับ แบ่งการทำงานของแต่ละเสาลูกค้าจะได้รับสัญญาณกว้างมากเลยนะคะ ไม่ว่าบ้านลูกค้าจะกว้างแค่ไหนก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเราเตอร์ตัวนี้นะคะถ้าตีเป็นมูลค่าอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 บาทเลยค่ะ แต่ทาง True Shop ของเราให้ยืมฟรีตลอดการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าสมัคร Trueonline กับทาง True Shop ของเราในแพ็กเกจ 599 บาทขึ้นไป ลูกค้าจะได้รับ 200/200 สำหรับลูกค้าสนใจดูหนังพรีเมียม ขออนุญาตแนะนำเป็นแพ็กเกจ 1,299 ลูกค้าจะได้รับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,000/200 เมกะบิตเลยค่ะ และลูกค้าจะได้รับกล่อง True ID InnoHabit ที่มอบประสบการณ์ใหม่ให้กับคุณลูกค้าเป็นกล่องเดียวค่ะ ที่รวม 2 โลกในความบันเทิงในกล่องเดียว เคเบิลและ Android และลูกค้าสามารถชมพรีเมียร์ลีกตลอด 1 ปีเลยนะคะ และอีกอย่างลูกค้าจะได้รับลำโพงอัจฉริยะมูลค่าอยู่ที่ 2,290 บาท ถ้าลูกค้าสมัครแพ็กเกจ 1,299 ลูกค้าจะได้รับลำโพงอัจฉริยะได้ฟรีเลยนะคะ และลูกค้าจะได้รับซิมอินเทอร์เน็ต 30 กิกะไบต์โทรฟรี 100 นาทีทุกเดือนค่ะ เอาไว้ใช้งานนอกบ้านได้อีกด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเข้ามาเช็คพื้นที่ให้บริการและคู่สายกับทาง True Shop ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการแนะนำ True Gigatech เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ